เอาละครับ สวัสดีครับผม เจอกับผมอีกแล้ว <laughs> นายแทนนะครับ เจอกันช่วงเช้าบ้าง ช่วงเย็นบ้างนะครับ วันนี้เมนูช่วงเช้าที่เราอยากจะทำกินนะครับ เป็นเมนูที่แสนจะง่าย แล้วก็ <coughs> เป็นเมนูที่หลายๆคนชอบแน่นอน ผมเองก็ชอบ พอดีนะครับผมไปเดินตลาดมานะครับ ซึ่งไปเจอกุ้งฝอยเยอะพอสมควร คุณยายก็ซื้อเอ่อคุณยายเขาช้อนมาขายจากบ่อปลาเขา วันนี้ก็เลยอยากจะกินทอดเอ่อกุ้งฝอยชุบแป้งทอด เริ่มเลยแล้วกันนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องการปรุงก่อนนะครับ การปรุงวันนี้นะครับ พริกแกงที่ใช้ของผมจะเป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ พริกแกงแดงนะครับ อ่าให้รสชาติให้กลิ่นเขาหน่อยนะครับ อันนี้ตามด้วยแป้ง แป้งที่ใช้เป็นแป้งทอดกรอบยี่ห้อนี้นะครับ โกกิ ใส่ลงไปสองช้อน ปรุงรสด้วย <laughs> เหมือนเดิมนะครับ นิดหน่อย นี่ครับ <coughs> ก็เหมือนเดิมอีกแล้วฮะ ยืนยันคำเดิมทุกครั้ง ถ้าแพ้ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า นี่คือการเตรียมแป้งนะครับ น้ำเปล่า น้ำเปล่าสองกระบวย และที่นี่ก็คือผมจะเติมน้ำปูนใสลงไปนิดนึง น้ำปูนใสเนี่ยได้มาจากการเอาปูนแดงนะครับ ปูนแดงที่คนแก่เขากินหมากนะครับ ใส่ในขวดแล้วก็เติมน้ำแล้วก็เขย่าแล้วก็ทิ้งไว้จนกว่าเขาจะตกตะกอนเห็นไหมครับ เราจะเอาน้ำส่วนนี้มาใช้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นการบอกกล่าวก่อนเนาะ แต่บางคนก็อาจจะรู้แล้วแหละ ใส่น้ำปูนใสหนึ่งช้อน น้ำปูนใสเนี่ยช่วยทำให้แป้งกรอบ ส่วนไข่ไก่ก็ทำให้เนื้อกุ้งฟูขึ้น เอาล่ะ คลุกเคล้าคลุกเคล้า เมนูนี้ครับนานๆกินทีนะครับเพราะ กุ้งฝอยหายากเหลือเกิน ต้องรอให้เขามาขายอ่ะ <laughs> เราไม่มีที่ไป ไปช้อนกุ้ง เอาละครับทีนี้ครับ แป้งยังไม่เนียนแป้งยังไม่เนียนขออีกนิด ทีนี้จะ ชิมนิดนึง อืมความเค็มยังไม่ถึง ความเค็มเติมนิดนึงกับ น้ำปลาตา หอยนางรม เอาละ ส่วนบางคนถ้าชอบรสหวานก็ใส่น้ำตาลก็ได้นะครับ แต่ผมชอบความหวานจากตัวกุ้งฝอยมากกว่า โอเคเลยพอ ทีนี้ขอเคลียร์แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวถึงเวลาการทอดแล้วนะครับสักครู่นะฮะ อ่าละครับทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการทอดแล้วนะครับ กุ้งที่ได้เนี่ยครับ เราก็จะมาใส่แป้งนะครับ คลุกเคล้าไปในแป้งนี่เลยล้างสะอาดแล้วด้วยนะครับ อืม ใส่ให้หมด แล้วก็ตั้งน้ำอ่าน้ำมันให้ร้อนนะครับแล้วก็ตามด้วยอ่า ใบมะกรูดที่เราซอยละเอียดไว้นะครับ แล้วก็คลุกเคล้า เวลาทอดจะได้มีกลิ่นหอมๆฮะ ถ้าหากใครมีวัตถุดิบที่ดีครับเป็นกุ้งฝอยพวกนี้ก็ลองทำเมนูนี้ กินกันบ้างนะครับ อร่อยดีฮะ แต่ผมนี่อดไม่ได้เชียว อ่าละ ขอใช้เวลาในการทอดสักครู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ นี่ครับพอทอดจนสัก สามนาทีนะครับ จนเขาเหลืองสุกได้ที่อย่างนี้ก็ตักขึ้นนะครับ อ่า ตักขึ้นผึ่งให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วชุดต่อไปก็ลง ทีนี้ต้องทอดทั้งหมดนี่เลยนะครับ แต่ทีนี้ผมขอเวลา เบรกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับผม จะทอดให้หมดก่อนนะครับ เอาละครับ ทีนี้ครับ กุ้งทอด เอ่อ กุ้งฝอยชุบแป้งทอดของผมก็เสร็จแล้ว ชุดสุดท้าย หอมมาก น้ำลายแตกไปหมดแล้วเนี่ย โอเค ทีนี้ครับผมก็แบ่งส่วนที่ผมทอดเสร็จแล้วมาจัดจานให้ดูนะครับ ก็หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับ รูปแบบง่ายๆ กินกับน้ำจิ้มไก่ หรือว่าซอสพริก ซอสมะเขือเทศกินได้เลยนะครับ แต่จริงๆมีเยอะนะ ยังไม่ได้จัดจานเลย <laughs> กุ้งฝอยห้าสิบบาท <laughs> ทำได้จานเบ้อเร่อเลยฮะ งั้นวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมเมนูง่ายๆที่แสนจะทำง่ายด้วยนะครับ เมนูกุ้งฝอย ทอดกรอบ กุ้งฝอยชุบแป้งทอดดีกว่านะครับ งั้นเอาไปว่าวันนี้เดี๋ยวนายแทนต้องขอตัวรับประทานข้าวก่อนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับผม